แมงอันนี้บ้านหมู่เจ้าเอิ้นว่าแมงอิหยังค่ะพี่น้อง บ้านแม่อันดาเขาเจ้าสิเอิ้นว่าแมงอีนูน หรือคันแม่นว่าภาษาส่วยเขาก็สิเอิ้นว่ากัดตรมๆ ส่วนภาษาเขมรบ้านพ่ออันดาเขาเจ้าสิเอิ้นว่าแมงกะยง แต่ละพื้นที่เขาเจ้ากินคือกันกับบ้านของแม่อันดาบ่จ้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเคล็ดลับในการทอดแมงอีนูนในสไตล์ของแม่อันดาเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิเทแมงอีนูนลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคั่วให้มันพอสุกจักหน่อย สำหรับแมงอีนูนที่แม่อันดาสิใช้อันนี้ก็จะเป็นแมงอีนูนที่ว่าแม่อันดานึ่งสุกมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ พอแต่ว่าแมงอีนูนของเฮาเริ่มสุกเริ่มแห้งจักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่น้ำมันลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิทอดต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง การทอดแมงอันที่จริงก็ต้องใส่น้ำมันหลายกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง พอดีว่ามื้อนี้น้ำมันของแม่อันดามันหมดเนาะจ้า แม่อันดาก็เลยสิใส่เท่าที่มี หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปอกหอมแดง เสร็จแล้วเฮาก็สิหั่นใส่ลงไป การที่ว่าแม่อันดาใส่หอมแดงลงไปนั่น มันก็จะเฮ็ดให้แมงของเฮามันหอม อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็จะได้ความหวานจากหอมแดงเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับส่วนตัวของแม่อันดาเด้อค่ะ บัดยามที่ว่าแม่อันดาทอดแมง แม่อันดาสิมักใส่หอมแดง พี่น้องลางคนก็อาจจะมักใส่ใบบักกูดหรือว่าใบเตย แต่ว่าแม่อันดาบ่มีใบบักกูดกับใบเตยเนาะค่ะ แม่อันดาก็เลยสิใส่หอมแดงแทน ในส่วนของหอมแดงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณห้าหัว หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิทอดไปเรื่อยๆจนกว่าแมงของเฮาสิสุก คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดต้องการให้มันกรอบก็สามารถเติมน้ำมันให้มันหลายกว่านี้เนาะค่ะ การที่เฮาสังเกตว่าแมงของเฮามันสิกรอบมันเป็นจั่งใดนั่น ก็คือว่าแมงของเฮามันก็จะมีน้ำหนักเบาเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าแมงของเฮาสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่กระชอนพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน การทอดแมงคือจั่งแม่อันดาทอดมื้อนี้ เฮาก็จะได้แมงที่ว่ามันบ่กรอบเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งแม่อันดาบอกเนาะค่ะ คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดอยากให้มันกรอบก็เติมน้ำมันลงไปอีก หลังจากที่แมงของเฮาสะเด็ดน้ำมันแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเทใส่ลงไปในหม้อที่เฮาเตรียมไว้ นี่ค่ะพี่น้อง แมงที่ว่าเฮาทอดสุกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี สำหรับรสดีมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่แค่เพียงน้อยเดียวเนาะค่ะ คันแม่นว่าเฮาใส่หลายมันก็จะเค็ม หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณ 1 ช้อนชา ในส่วนของเครื่องปรุงนี่ คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดมักซอสก็สามารถใส่ซอสฝาเขียวใส่ลงไปนำก็ได้เนาะค่ะ หรือวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเจ้าขายแมงมักใส่ นั่นก็คือพริกไทยป่น คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดมักก็สามารถใส่ลงไปนำก็ได้เนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิตักใส่จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ